ครับนี่พี่ป๊อปก็กำลังรอนะครับว่า จะตกหรือไม่ตก เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่า แต่อยู่มาเนี่ยยังไม่เห็นฝนทางฉะเชิงเทราเลย อ๋อเคยเห็นแล้วนะครับแต่ถ้าพูดถึง เดือนช่วงเดือนเนี่ย ช่วงเดือนเมษาจริงมันเป็นฤดูร้อนนะครับ ตอนนี้พี่ว่าพามาดู นะครับแต่ยังไงแล้วเราต้องรีบเข้าไปดีกว่าเพราะว่าการใช้โทรศัพท์นะครับ ในสถานที่โล่งอันตราย นะยังไง FC ก็ต้องเข้าที่ร่มนะครับถ้าฝนมานะครับ วันนี้เรามาคุยกันหน้าบ้านเลย อย่าลืมนะ FC สำคัญเนี่ยก็คือสุขภาพดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็การพักผ่อนนะครับทานอาหารเนี่ยก็ต้องให้ครบ5หมู่นะครับสิ่งสำคัญจิตใจต้องผ่องใส นะครับเหมือนหน้าเลยใช่ไหม <laughs> อย่าลืม Icon Face Eye Serum สวัสดีครับ